สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่2ช่องนะครับกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีและ ช่องกำเนิดซาลอนแฟนเพจนะครับ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ช่างใหญ่จะมาแจ้งข่าวดีนะครับให้พี่น้องประชาชนครับ ชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้ทราบว่า นะครับ ตอนนี้นะครับแอปพลิเคชัน On Hair 24 นะครับแอปสีแดงนะ สามารถโหลดได้ที่ App Store Play Store นะครับ เป็นแอป เรียกช่างไปตัดผมที่บ้านนะครับ ทุกวันนี้ ความสะดวกสบายนะครับ ความ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เราก็ไม่ต้องออกจากบ้านแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งอาหารเรียกรถ มารับถึงบ้านครับไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ นะครับหรือว่าแอปดังต่างๆนะครับ พวก GrabFood GrabCar นะครับ แล้วก็ แอป ที่ สามารถเรียก รถมารับถึงบ้านนะครับ ความสะดวกสบายต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางช่างตัดผมนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารของบริษัทนะครับที่ ดูแล แอปพลิเคชัน On Hair 24 นะครับก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการ ใช้ชีวิตนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุสูงวัย ผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ ลูกค้า ที่ต้องการความสะดวกสบาย ไปทำงานแต่เช้ากลับบ้านก็ดึกดื่นนะครับ ว่างเฉพาะเสาร์อาทิตย์ หรือว่างวันธรรมดาวันไหนก็ได้ เดี๋ยวจะตัดผมเดี๋ยวจะซอยผม นะครับ ก็สามารถเรียกใช้ เรียกหา เข้าไปโหลดแอป ได้ที่ Play Store App Store นะ เป็นแอปสีแดงนะครับที่เสื้อช่างใหญ่ใส่อยู่นี้นะครับเป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายบริหารของบริษัทนะครับ พิมพ์คำว่า ONHAIR 24H นะครับ อ่านว่า On Hair 24 นะครับเป็นแอปสีแดงนะครับก็เข้าไป โหลดเสร็จก็จอง ระบุเวลาระบุวัน แล้วก็เลือกเวลานะครับแล้วก็เข้าไปกรอกที่อยู่ แล้วก็จองซื้อเลยนั่นนะครับ ช่างที่ เป็นมืออาชีพที่อยู่ในระบบนะครับ ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของท่านนะครับก็จะเห็นงาน เห็นว่ามีลูกค้าเรียก ไปตัดผมที่บ้านนะครับ อัตราบริการนะครับอัตราค่าบริการถูกแสนถูกนะครับ300 บาท ในรัศมีไม่เกิน3 กิโลเมตรนะครับจากช่างไปหา บ้านลูกค้าผู้เรียกใช้ หรือจาก บ้านลูกค้าไปหาช่างนะครับรัศมี ไม่เกิน3 กิโลนะครับ แต่ถ้าเกินอยากจะใช้บริการแต่ถ้าเกิน3 กิโลล่ะ นะครับแล้วช่างรับงาน คุยกันนะครับตกลงอาจจะจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับตกลงเลยนะครับ จะถูกจะแพงหรือว่าจะจ่ายมากจ่ายน้อยตกลงราคาเลยนะครับส่วนบริษัทก็ ขอเก็บค่าบริหารจัดการนะครับ 50% จากช่างนะครับที่เหลือช่างก็ไปบริหารกับลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ ยังไม่รู้จักแอปพลิเคชัน On Hair นะครับ 24 ก็สามารถนะครับเข้าไป ติดตามในเพจ Facebook On Hair 24 นะครับ ใน TikTok ก็ชื่อนี้ On Hair ใน YouTube ก็ชื่อนี้นะครับ แล้วก็ Line OA นะครับ หรือว่า Line แอดเนี่ยก็ชื่อนี้นะครับพิมพ์คำว่า at sign นำหน้าแล้วครับแล้วก็ On Hair 24 พิมพ์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับว่า อยากจะตัดผมจะต้องทำยังไงจะต้องโหลดแอปยังไงนะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ นะครับ อยากจะใช้บริการ แม้กระทั่งว่าช่างตัดผมนะครับ ที่อยากจะรับงาน หรืออยากจะร่วมงานกับบริษัท นะครับก็สามารถนะครับ โหลด แอป On Hair 24 Partner นะครับมีต่อท้ายคำว่า Partner นะแอปจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับท่านสังเกตว่าเป็นสีฟ้า ท่านก็สามารถเข้าไป กรอกรายละเอียดนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลของท่าน นะครับ ไปประวัติการผ่านงานมานะครับว่า คุณจบจากที่ไหนมานะครับ กรอกบัตรประชาชนกรอก เลขที่บัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะครับรออนุมัติรอทดสอบจาก ทีมงานนะครับผู้บริหารเขาจะเข้าเรียกเข้าไปทดสอบนะ คุณก็สามารถรับงานได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน ได้นะครับ ก็คือสามารถรับงานได้ทั่วกรุงเทพนะครับและปริมณฑลนะ ใกล้ที่ไหนคุณก็รับได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ การบริการ การหาลูกค้าออนไลน์นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพียงแต่คุณต้องหาให้ถูกที่ ถูกเวลานะครับแล้วก็ผู้บริหารของ บริษัทที่ ดูแลนะครับ แล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชัน แอปนี้ นะครับก็เป็นของคนไทยแล้วก็ ท่านก็สามารถ ร่วมงานแบบสบายใจนะ ช่างใหญ่ก็เป็นกรรมการบริษัทนะครับที่บริหารแอปนี้อยู่เพราะฉะนั้นให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้ว่า เป็นแอปที่ จดทะเบียนถูกต้องเสียภาษีถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะร่วมงานได้นะครับพี่น้องประชาชนอยากจะตัดผมนะครับในราคาย่อมเยา นะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหหายากมากเลยช่างไปตัดผม ที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เรารัก ลูกหลานเจ็บป่วย จะไปตัดผมทั้งทีเนี่ยโอ้โหต้องไปง้อช่างต้องไปก้อนวอนช่างให้ช่วยมาตัดหน่อยช่าง โอ้โหหายากนะครับ ตอนนี้ก็สบายสบายนะครับ ต้องการจะคอมเมนต์นะครับต้องการจะสอบถาม นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอมือถือหน่อย แต่ช่างใหญ่จะดูนะครับมอนิเตอร์มี คำถามอะไรไหมนะครับ ช่างใหญ่ก็ไม่ได้ไลฟ์มาหลายปีแล้วนะครับส่วนที่เป็น Facebook นะครับ Facebook Fanpage ก็ไลฟ์เรื่อยๆอยู่แต่ส่วน ช่อง ตัดผมนะครับ ที่เป็น กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีก็ไม่ได้คอยไลฟ์นะ ครับ สัญญาณภาพเสียงชัดอยู่แล้วช่างใหญ่ทดสอบดู จาก การไลฟ์สดนะครับเนี่ย ช่างใหญ่ก็ยังเวลาการไลฟ์ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้มีสอนนักเรียน2ท่านนะก็คือช่างยุ้ยมยลาแล้วก็ช่างออมนนทบุรีนะครับ ช่างใหญ่ก็จะสอนเทคนิค เล็กน้อยให้ได้ดูผ่าน ช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะ วันนี้ก็ส่งข่าวแจ้งข่าวประมาณนี้นะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะ ใช้บริการนะครับก็ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ที่นี่สวัสดีครับบ๊ายบาย